ปมเชือกบนข้อมือ ค่ำคืนนี้ ถ้าโยมกำลังนอนอยู่ แล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆวางอยู่บนอก อาตมาภาพอยากบอกว่า ไม่เป็นไรเลยนะโยม บางวันเราก็เหนื่อยมาก เหนื่อยจนแม้จะหลับ ใจก็ยังเหมือนถือของอยู่ ลองค่อยๆหายใจเข้าลึกๆช้าๆเหมือนเติมลมอุ่นให้หัวใจ แล้วหายใจออกยาวๆเหมือนค่อยๆวางของหนักลงข้างตัว หายใจเข้า หายใจออก คืนนี้เราไม่ได้มาหาคำตอบทุกอย่าง เราแค่มาฟังนิทาน ให้ใจได้ผ่อน ให้ความคิดได้พัก ให้ความรู้สึกได้มีที่วาง หลายคนได้ยินคำว่าปล่อยวาง แล้วใจต่อต้านทันที เหมือนคำนี้แปลว่า ยอมแพ้ ไม่สู้ ไม่เอาแล้ว แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลย การปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งความรับผิดชอบ ไม่ใช่การตัดใจแบบไม่แยแส แต่คือการรู้จักดูแลใจ ให้มีแรงอยู่กับชีวิตต่อ เหมือนคนแบกกระสอบข้าวสารเดินไกลๆ ถ้าไม่พักเลย ไม่วางเลย สุดท้ายไม่ใช่แค่กระสอบตก คนแบกก็ล้ม การวางลงชั่วคราว ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนแพ้ กลับเป็นการทำให้เราไปต่อได้ นิทานคืนนี้จะเล่าเรื่องเมษา ผู้หญิงวัยทำงานที่แบกหลายอย่างไว้คนเดียว จนวันหนึ่ง เธอได้เรียนรู้จากเชือกเส้นหนึ่ง ว่าปมบางปม ไม่ได้ต้องแก้ด้วยแรง แต่ต้องแก้ด้วยความอ่อนโยน นิทานธรรมะวันนี้ ปมเชือกบนข้อมือ เมษาอายุ ยี่สิบเก้า ทำงานฝ่ายประสานงาน งานของเธอคือทำให้ทุกอย่างเดิน ตารางต้องเป๊ะ คนต้องพร้อม เอกสารต้องครบ งานต้องทัน คนอื่นชอบชมเมษาว่า เธอเก่ง เธอเอาอยู่ คำชมนี้ฟังดูดี แต่สำหรับเมษา มันกลายเป็นคำสัญญา ที่เธอบังคับตัวเองต้องรักษา เธอเริ่มทำงานเกินเวลา รับงานแทนคนอื่น ตอบแชทตลอดไม่ค่อยปฏิเสธ เพราะกลัวถูกมองว่าไม่ไหว ในบ้านเธอก็เป็นเสาหลักอีก ดูแลแม่ จัดการค่าใช้จ่าย ช่วยน้องเรื่องเรียน เมษาเหมือนคนที่ผูกเชือกไว้หลายเส้น เส้นหนึ่งผูกกับงาน เส้นหนึ่งผูกกับครอบครัว เส้นหนึ่งผูกกับความคาดหวัง เส้นหนึ่งผูกกับคำว่าต้องดีพอ และเธอไม่เคยยอมตัดเชือกเส้นไหนเลย ช่วงหนึ่งงานหนักมาก เมษาต้องจัดงานใหญ่ ทุกคนโยนภาระมาให้เธอเพราะเธอเก่ง แต่ไม่มีใครถามว่าเธอไหวไหม เธอเริ่มนอนไม่หลับ ตื่นมาเหนื่อย กินไม่ค่อยลง ใจหงุดหงิดง่าย บางวันร้องไห้ในห้องน้ำบริษัท แล้วเช็ดหน้าออกมาทำงานต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนหนึ่ง เมษานั่งดูรายการสอนทำของแฮนด์เมด เขาสอนทำกำไลเชือกถัก เมษาคิดว่าอยากทำไว้ใส่เล่น เหมือนเป็นของเล็กๆที่ให้ใจได้พัก เธอเริ่มถักทำไปเรื่อยๆ แต่พอจะผูกปมสุดท้าย เชือกมันพันกัน ปมแน่น ดึงยังไงก็ไม่ออก เมษาเริ่มหงุดหงิด เหมือนชีวิตจริงๆ ยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง ยิ่งดึงยิ่งแน่น เธอดึงแรงขึ้น เชือกรัดข้อมือจนเจ็บ น้ำตาเธอไหลแบบไม่รู้ตัว แล้วเธอพูดกับตัวเองเบาๆ ทำไมแค่ปมเดียว ยังแก้ไม่ได้เลย ตอนนั้นเอง เธอไม่ได้ร้องไห้เพราะเชือก แต่ร้องไห้เพราะชีวิต ที่เธอดึงมันแรงเกินไปมานาน วันถัดมาเป็นวันหยุด เมษาเดินผ่านวัดใกล้บ้าน ตั้งใจแค่จะเข้าไปไหว้พระ ให้ใจสงบสักหน่อย ในศาลามีพระอาวุโสนั่งอยู่ ท่านกำลังสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก มือท่านทำช้าๆแต่เรียบร้อย ใจเย็น เหมือนโลกไม่ต้องรีบ เมษานั่งเงียบๆ กำไลเชือกที่ถักค้างอยู่ยังอยู่ในกระเป๋า เธอหยิบมันออกมาเผลอๆ แล้วถอนหายใจ พระอาวุธมองเห็น ท่านถามเสียงนุ่ม โยมกำลังผูกอะไรอยู่หรือ เมษายิ้มจางๆ ผูกไม่ออกค่ะหลวงพ่อ ปมมันแน่น หลวงพ่อพยักหน้า ปมเชือกนี่แปลกนะโยม ยิ่งดึงแรง ยิ่งแน่น แต่พอเราผ่อนนิดหนึ่ง ค่อยๆคลำ มันกลับออกง่าย เมษานิ่ง ประโยคนั้นเหมือนพูดถึงใจเธอ หลวงพ่อขออนุญาตดูเชือก เมษายื่นให้ ท่านไม่ดึง ไม่กระชาก แค่จับปลายเชือก แล้วผ่อนเบาๆ เหมือนทำให้มันไม่ตึง จากนั้นท่านค่อยๆใช้ปลายนิ้ว คลำหาทางของปม ขยับทีละนิด ช้าๆ สม่ำเสมอ ไม่หงุดหงิด ไม่นาน ปมที่เมษาดึงแทบตายก็คลายออก เมษาตาโต หลวงพ่อทำยังไงคะ หนูดึงตั้งนาน หลวงพ่อยิ้ม โยมดึงเพราะอยากให้มันจบเร็ว แต่ปมมันไม่ยอมจบด้วยแรง มันยอมจบด้วยความใจเย็น เมษาก้มหน้า เหมือนถูกสะกิดตรงที่เจ็บที่สุด หลวงพ่อพูดต่อ ชีวิตโยมก็เหมือนกัน โยมดึงตัวเองแน่นเกินไป ดึงให้เก่ง ดึงให้ไหว ดึงให้ทัน จนใจเจ็บ เมษาเริ่มน้ำตาคลอ แต่ถ้าหนูเมษากลับไปทำงานวันจันทร์ งานยังหนัก คนยังคาดหวัง แต่เธอเริ่มเปลี่ยนอย่างหนึ่ง เธอเริ่มพูดคำว่า ขอเวลาตรวจสอบก่อนนะคะ แทนคำว่า ได้ค่ะ ทันทีเธอเริ่มปฏิเสธบางงานอย่างสุภาพ เริ่มขอความช่วยเหลือ เริ่มพักกลางวันจริงๆ ไม่กินไปทำไป คืนหนึ่ง เมื่อหัวเริ่มคิดวน เธอนึกถึงปมเชือก แล้วบอกตัวเองว่า ไม่ต้องดึงแรง เธอหายใจช้าๆ ปล่อยไหล่ ปล่อยกราม ปล่อยหน้าผาก เหมือนทำให้เชือกในใจไม่ตึง เธอหลับง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะชีวิตง่าย แต่เพราะใจไม่รัดตัวเองแน่นเหมือนเดิม กำไลเชือกเส้นนั้น เมษาผูกเสร็จในที่สุด และเธอใส่มันไว้ที่ข้อมือ ไม่ใช่เพื่อความสวย แต่เพื่อเตือนใจว่า ถ้าดึงแรง มันจะยิ่งแน่น ถ้าผ่อนเบาๆ มันจะคลาย โยมที่กำลังฟังอยู่ บางทีสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อย ไม่ใช่เรื่องราว แต่คือแรงที่เราใช้ดึงใจตัวเอง เราดึงให้เก่ง ดึงให้ไม่พลาด ดึงให้คนพอใจ ดึงให้ทันโลก จนลืมไปว่าใจเราก็มีขีดจำกัด การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการดูแลใจ เหมือนวางของหนักลงข้างทาง เพื่อให้เราเดินต่อไหว พรุ่งนี้ยังมีให้ทำ แต่คืนนี้ให้ใจได้พักก่อน ก่อนหลับ อาตมาภาพขอชวนโยมทำสิ่งเล็กๆ เหมือนผ่อนปมเชือกในใจ หายใจเข้า ช้าๆ หายใจออก ยาวๆ ลองถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ฉันกำลังดึงอะไรแรงเกินไปไหม ถ้าเจอคำตอบไม่ต้องรีบแก้ แค่ยอมผ่อนก่อน ยอมวางก่อน คืนนี้ไม่ต้องชนะอะไร ไม่ต้องพิสูจน์อะไร แค่ให้ใจได้อยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน ขอให้โยมนอนหลับอย่างสบาย เหมือนเชือกที่ไม่ตึง เหมือนใจที่ไม่รัดตัวเอง หลับลึก และตื่นมาพร้อมแรงใจที่พอดี